ในช่วงนี้อากาศที่ร้อนจัดส่งผลให้เกิดพายุฤดูร้อนที่พัดและมีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ในภาคอีสานและภาคเหนือของประเทศไทยขณะที่ในต่างประเทศก็มีสภาพอากาศที่ไม่ดีนักเช่นที่ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหวและมีภัยน้ำท่วมในสหรัฐอเมริกาปรากฏการณ์ธรรมชาติดังกล่าวในทางอุตุนิยมวิทยามีคำอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไรติดตามได้ในตรวจสอบข่าวเช้านี้
ค่ะ หลายคนก็เป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้หลายคนก็ต้องติดตาม เรื่องของสภาพอากาศทุกวันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับคือคุณธนาวุฒิปัญจพรอุดมลาภครับท่านมาอยู่ในห้องส่งกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ท่านครับ
ครับ
ค่ะ การติดตามสภาพอากาศที่แปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเอาบางวันมี3ฤดูเลยเนี่ยตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบพระคุณ NBT KhonKaen นะครับที่ได้ให้โอกาส ได้มา รายงานอากาศทุกเช้านะครับเพราะว่าหลายหลายหลายคนชอบใช้คำถามว่าอากาศแปรปรวนไหมนะครับ
อืม
จริงๆถ้า ในทางวิชาการเนี่ยก็ถือว่าอากาศก็จะมีลักษณะรอบวงรอบที่จะมีร้อนบ้างเย็นบ้างฝนตกบ้างในหลายๆปีนะฮะบางปีก็จะบาง 2-3 ปีก็จะแล้งแล้วก็จะมีฝนกลับมาใหม่ในทางวิชาการนี่ถือว่าเป็นรอบที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าสำหรับประชาชนซึ่งไม่ใช่นักวิชาการนี่ แปรปรวนแน่นอนนะฮะเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยฤดูฝนเรามาช้า พอมาแล้วก็ฝนตกน้อยนะฮะ ฤดูหนาวมาช้า คือจริงคือประกาศเป็นฤดูหนาวแต่ไม่หนาวนะฮะคือตัวกายภาพได้หมดเลยทิศทางลมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไม่หนาว
เออ
แล้วก็พอมาหนาวเอาช่วงปลายแล้วหนาวมากด้วย
ครับ
อยู่ๆแล้วอุณหภูมิลดลงวันเดียว11องศาปีนะฮะเมื่อประมาณปลายเดือนมกรา
เออ
แล้ว พอหนาวหมดปั๊บก็ร้อนขึ้นมา 42-43 องศาปีนี้ สกลนครก็ทำลายสถิตินะฮะก็ขึ้นมารู้สึกจะ42กว่านะฮะหนองบัวนี่เป็น43กว่าอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะงั้นอากาศแบบนี้เนี่ย สำหรับพี่น้องประชาชนนี่ถือว่าแปรปรวนนะฮะเพราะงั้นสภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีลักษณะของการ ความมีปัญหาทางความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ
ส่วนพายุฤดูร้อนที่เกิดเมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นลักษณะอากาศที่ค่อนข้างจะอยู่คู่กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรานะฮะ
อืม
มีอะไรที่มันรุนแรงกว่าปีที่แล้วไหมก็ไม่รุนแรงนะฮะปีที่แล้วจริงๆรุนแรงกว่าด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับทีนี้หลายคนคงอยากจะถามละว่าความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนมันจะเข้ามาแผ่มาที่บ้านเราอีกไหมครับ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่เพียงแต่ว่าเป็นช่วงที่ ลักษณะการโคจรของโลกไปรอบดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์จะขยับขึ้นมาแล้วเพราะงั้น
อืม
ขยับขึ้นมาซีกโลกเหนือปั๊บก็จะไล่อากาศหนาวเนี่ยดันขึ้นไปทางซีกโลกเหนือเพราะงั้นเวลาลงมาก็จะลงมาไม่แรงมากแต่ด้วยความที่พอดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วตั้งฉากกับบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยอากาศจะร้อนนะฮะเพราะงั้นถ้ามีหลุดมาบางครั้งบางคราวเนี่ยอากาศร้อนกับอากาศเย็นเนี่ยร้อนมากๆกับเย็นเย็นเนี่ยลงมาปั๊บก็จะเกิดลักษณะการปะทะของอากาศสองมวลที่มีคุณสมบัติต่างกัน ก็จะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรานี่ยังมีลักษณะฝนฟ้าคะนองได้อยู่นะฮะในช่วงเดือนเมษาที่เหลืออยู่นี่จากลักษณะอากาศหนาวที่จะจากจีนที่จะลงมาบ้างบางครั้งบางคราว
อืม
นะยังพอมีอยู่ฮะยังไม่หมดซะทีเดียว
อืม
ครับ
ก็คิดว่าฤดูร้อนของเรานี่สิ้นสุดเมื่อไหร่ดีอะคะ
ฤดูร้อนถ้าเอาอีกแล้วผมก็ต้องอ้างเรื่องวิชาการนะฮะเรื่องวิชาการก็จะมีลักษณะทิศทางลมถ้าเมื่อไหร่ลมตะวันตกเฉียงใต้คือพัดจากมหาสมุทรอินเดียขึ้นมานะฮะแล้วก็เริ่มมีฝนตกต่อเนื่องสักประมาณ5วันนะฮะในพื้นที่ประมาณสัก 6-70% ของพื้นที่ของประเทศเนี่ยเราก็จะประกาศเข้าสู่ช่วงฤดูฝน พอประกาศเข้าช่วงฤดูฝนปั๊บเนี่ยคำว่าฤดูร้อนตามหลักวิชาการก็จะหมดไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าอากาศจะไม่ร้อนนะฮะเพราะปีที่แล้วเราประกาศวันที่22 21หรือ22พฤษภา58เนี่ยเข้าสู่ฤดูฝน
ครับ
แต่พอมิถุนานี่ อุณหภูมิสูงถึง42องศาในบางจังหวัดนะฮะเพราะงั้นอากาศร้อนในวันที่ไม่มีฝนตกนะฮะแล้วก็ ท้องฟ้าที่ไม่มีเมฆมากเนี่ยก็อาจจะทำให้อากาศร้อนในช่วงฤดูฝนได้นะฮะงั้นประเทศไทยเราเนี่ยมีอากาศร้อนได้ ในเกือบทุกฤดูนะฮะบางครั้งเห็นไหมฤดูหนาวปีที่แล้วเราประกาศฤดูหนาว22ตุลาเดือนพฤศจิกายังร้อนอยู่เลย
อืม
นั่นน่ะสิถามหากันใหญ่เลยเมื่อไหร่จะหนาวเมื่อไหร่จะได้เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถามต่อไปเลยแล้วฤดูฝนจะเข้ามาจริงตอนไหนอะ
ปีนี้ก็น่าจะเป็นครึ่งหลังปกติเนี่ยประมาณปลายเมษาถึงต้นพฤษภาเนี่ยเราจะประกาศเป็น
ครับ
ฤดูฝนละแต่ว่า2ปีแล้วมั้งฮะที่รู้สึกจะไปขยับอยู่ประมาณครึ่งหลังของพฤษภา
อืม
ซึ่งก็จะรวมปีนี้ด้วยก็น่าจะเป็นครึ่งหลังของพฤษภาที่ลักษณะอากาศจะเข้าสู่เกณฑ์ที่จะเป็นฤดูฝนได้นะครับแล้วก็ต้องเรียนต่อไปอีกนิดนึงว่าฤดูฝนปีนี้ในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ย
อืม
ก็คงจะมีปริมาณฝนน้อยกว่าปกตินิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ทั้งเมษาทั้งพฤษภาปีนี้เนี่ยพื้นที่ของอีสานเรานี่ก็ น่าจะเป็นปริมาณฝนน้อยกว่าปกติแต่น่าจะไปเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ปกติประมาณสักมิถุนาเป็นต้นไป
อืม
นะฮะ
ครับ
อืมก็แต่ว่าเรื่องของพายุฤดูฝนพายุฤดูร้อนอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยมีโอกาสที่ยังเกิดขึ้นอีกไหมคะ
เกิดฮะคือผมขออธิบายคำว่านิยามของพายุฤดูร้อนนิดหนึ่งคือพายุฤดูร้อนก็เป็นฝนฟ้าคะนองนะฮะฝนฟ้าคะนองฝนฟ้าคะนองก็ต่างจากฝนธรรมดาตรงที่มันมีฝนและมันมีฟ้าคะนอง
ครับ อืม
นะ
ค่ะ
ครับ
มีฟ้าคะนองมีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยนะซึ่งเกิดได้ ทั้งปีนะฮะมันจะเกิดถี่ในช่วงปลายมีนาเมษาและพฤษภานะฮะมิถุนาบางส่วนแล้วก็จะเบาๆลงแล้วจะไปแรงอีกทีประมาณสักกันยาที่เขาเรียกว่าฝนฟ้าคะนอง
อืม
เนื่องจากมวลอากาศที่แตกต่างกัน แต่ที่มันเกิดในช่วงฤดูร้อนเนี่ย มันจะรุนแรงเพราะว่าความร้อนในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรากับภาคเหนือที่เมื่อกี้ที่ คนที่เกริ่นข่าวแจ้งนะฮะว่าเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเนี่ยเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้จะร้อนกว่าปกติ
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนภาคใต้ภาคอะไรเนี่ยก็จะมีความชื้นจากทะเลมาอุณหภูมิจะไม่สูงมาก
อา
ก็จะไม่รุนแรงเท่าเรานะฮะ
ก็เรียกได้ว่ามาบ้านเราเนี่ยสุขเลย
ครับ ที่จริงมันเป็นลักษณะอากาศประจำถิ่นนะพายุฤดูร้อนน่าจะดีใจเนาะ
ค่ะ <laughs>
เออ
<laughs> มีเอกลักษณ์ไงฮะมีเอกลักษณ์ซึ่งหาที่อื่นไม่ได้
ทีนี้ พี่น้องประชาชนหรือว่าพี่น้องเกษตรกรจะรับมือยังไงฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต่อไปเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนถามผมเหมือนกันนะฮะว่ากรมอุตุนิยมวิทยานี่จริงเรามีข้อมูลทางด้านอากาศเกษตรเยอะนะฮะ
อืม
เรามีการวัดอุณหภูมิใต้ดินลงไปถึงประมาณ1เมตรเลยนะฮะ1เมตร50เซนติเมตร25เซนติเมตร10เซนติเมตรอะไรนะเราวัดหมดเลย
อืม
รวมทั้งความชื้นด้วย แต่วัดแล้วการนำไปใช้เนี่ยยังไม่เต็มที่นะฮะ แล้วเราก็มีนักวิชาการ ที่ใช้ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเกษตรเนี่ย คือเหมือนยังไม่สมบูรณ์จริงๆแล้วก็คือ ผู้ที่ทำงานทางด้านเกษตรเนี่ยจะสามารถเข้าใจเรื่องของพืชของสัตว์เนี่ย ในระดับนี้ได้ลึกกว่าเรา
อืม
เราก็เลยอยากจะให้ข้อมูลพวกนี้ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้ในการวางแผนนะฮะ แต่เราจะเอาข้อมูลเราไปประยุกต์บอกท่านทุกอย่างว่าท่านเลี้ยงสัตว์อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเราไม่มีความสามารถแต่เรามีข้อมูลที่จะใช้เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็
อืม
จะมีลักษณะของคำแนะนำจากบางอย่างแล้วก็ทำไปตามปกติ
ครับ
ซึ่งเหมือนเรายังใช้ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะเพราะงั้นพี่น้องเกษตรกรจะปรับตัวก็คืออาจต้องใช้ข้อมูลทางด้านนี้ด้วยนะฮะรวมทั้ง
ค่ะ
ความรู้ทางด้าน ของพืชของสัตว์ที่ท่านมีอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะว่าพืชสัตว์ต้องการลักษณะพื้นที่สิ่งแวดล้อมแบบไหนในช่วงของปีนะฮะแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ผมว่าน่าจะสมบูรณ์ขึ้นนะฮะ
อืม
ก็สามารถที่จะปรับตัวได้นะฮะเหมือนบางท่านที่ เคยทำนาถ้าดูในสกู๊ปข่าวบางครั้งที่ทางช่องออกเนี่ยแล้วมาปรับเป็นปลูกเป็นแคนตาลูปในโรงเรือนในโน่นในนี่อะไรให้ป้องกันโรคบ้างอะไรบ้างอันนี้คือเขาใช้ข้อมูล
อืม
ใช้สารสนเทศอย่างเต็มที่นะอันนี้ถือว่าสามารถปรับตัวได้ดีนะฮะกับการอยู่กับข้อมูลข่าวสารแต่ถ้าเราปล่อยว่ายังไงก็รอฝนอย่างเดียว รอให้แดดมันไม่ร้อนหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้ไงนะฮะผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะปรับตัวได้
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้มีข้อแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรในการปฏิบัติตัวยังไงบ้างไหมคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีฝนฟ้าพายุคะนองมาจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากฮะเพราะว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเนี่ย ว่ากันว่าเป็นพื้นที่ที่ มีฟ้าผ่าและมีคนเสียชีวิตเยอะ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะแล้วก็แบ่งด้วยนะฮะที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือต้นฤดูกับปลายฤดูก็คือช่วงปลายเมษาพฤษภาเป็นฝนฟ้าคะนองช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงกันยาเนี่ยช่วงแรกเนี่ยคนจะเสียชีวิตเยอะ
อืม
นะฮะ
อืม
สาเหตุหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มออกไปประกอบอาชีพทางการเกษตรที่อยู่ในที่กว้างนะฮะที่จริงมันเป็นสิ่งที่คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเนี่ยสอนลูกหลานมาตั้งนานแล้ว
คือเห็นบอกว่า ช่วงฝนใหม่ฟ้าใหม่เนี่ยจะมักจะเกิดฟ้าผ่าใช่ไหมครับได้ยินกันบ่อยเลย
ใช่ ผมเป็นคนต่างถิ่นนะมาแล้วก็ไปที่วัดหนองแวงที่ KhonKaen เนี่ยก็ ไปเจอคลำอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าถ้าเห็นฟ้าเข้ามาปั๊บเนี่ยต้องกลับนะฮะแสดงว่า โดยภูมิปัญญาของพื้นที่เนี่ยเรียนรู้กันอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าในช่วงของต้นฤดูฝนเนี่ยมันจะมีฝนฟ้าคะนองค่อนข้างรุนแรงแต่เครื่องมือประกอบอาชีพเกษตรเราก็จะเป็นจอบบ้างอะไรบ้างที่มันเป็นโลหะ
ครับ
นะฮะเพราะงั้นจะมีโอกาสเสี่ยง หรือพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเป็นพื้นที่โล่งและมีต้นไม้โผล่ไม่ค่อยมีภูเขาเพราะงั้นต้นไม้โผล่แล้วไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ในทางวิทยาศาสตร์มันก็เป็นตัวดึงฟ้าลงมาที่สูงๆอยู่แล้วนะฮะเพราะงั้น ถ้าเราหลีกเลี่ยงเรารู้เชื่อ ปู่ย่าตายายสอนมาก็หลีกเลี่ยงได้นะฮะผมว่าตรงนี้ส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงนะฮะเรื่องพี่น้องเกษตรกรในช่วงต้นฤดูก็ให้ระวังเรื่องของฟ้าผ่าด้วยเพราะว่าพื้นที่ของเรานี้รู้สึกจะอันดับหนึ่งเนาะ ในการที่เกิดลักษณะฟ้าผ่าและคนเสียชีวิตนะฮะอันนั้นอันหนึ่งส่วนเรื่องของการอยู่กับสภาพอากาศซึ่งที่เราเรียกว่าแปรปรวนเนี่ยก็คงต้องวางแผนเอาสมมุติเหมือนปีนี้ เราบอกแล้วว่าฝนมันจะมาช้า แล้วก็ไม่เต็มที่ในช่วงต้นฤดู
ครับ
เพราะงั้นการปลูกข้าวเนี่ยนะฮะอย่างผมที่นี่ผมมีนานะฮะผมมาซื้อนาไว้แล้วก็ลองดูข้างๆนาผมเนี่ยพอหลังสงกรานต์หลายๆปีเนี่ยเขาจะไถแล้วก็เริ่มหว่าน ที่ทางนี้เรียกว่าหว่านสำรวยคือหว่านทิ้งใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็คิดว่าฝนตกแล้วก็ให้ธรรมชาติเลี้ยงไปแต่ปีนี้ ฝนก็ยังตกแบบนี้แหละเป็นช่วงๆแล้วก็ไม่ได้เติมน้ำอะไรมากมายเพราะงั้นถ้าเราหว่านข้าวทิ้งไว้แล้วก็ฝนตกมามันจะงอก พองอกมาหน่อยนึงปั๊บอากาศร้อนกลับมาใหม่เนี่ย
อืม
ข้าวตายแน่นอน
อืม
เราก็ต้องเสียข้าวหว่านใหม่พันธุ์ข้าวใหม่ ทีนี้ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าครึ่งหลังเนี่ยฝนมันน่าจะดีขึ้นเพราะงั้นเราน่าจะเริ่มหว่านสักกรกฎาได้ไหมหรือเปลี่ยนสภาพเป็นนาดำได้ไหมนะฮะเพราะว่าครึ่งหลังถ้าฝนดีปั๊บเนี่ยพอหว่านไปแล้วงอกแล้วเนี่ยมันจะมีฝนตกต่อเนื่องแล้วมันก็จะไม่ตาย
ค่ะค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามปรับหรือ
อืม
อีกประการหนึ่งก็คือ พี่น้องที่เลี้ยงปลานะฮะอย่างเลี้ยงปลาในแม่น้ำพองในน้ำพองเนี่ยนะฮะซึ่งท่านทางจังหวัดก็แจ้งว่าให้รื้อภายใน20 เมษายนเนี่ย
ใช่ๆครับ
นะครับ ก็เรารู้มาล่วงหน้าแล้วเนาะประกาศมาตั้งเป็นปีๆแล้วนะครับว่าน้ำมันจะโอกาสน้ำมันจะน้อยมากนะครับให้วางแผนในการปล่อยลูกปลาพันธุ์ใหม่เพราะมันจะมีผล มูลของปลา อาหารจะทำให้น้ำเสียค่า OD มันลดลงออกซิเจนหายไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราให้ความร่วมมือแล้วก็วางแผนเตรียมอะไรเงี้ย ก็จะผมว่าอยู่ได้อย่างมีความสุขนะเพียงแต่ว่าอย่าไปน้อยใจนักว่าถ้าไม่ได้เลี้ยงปลาได้ให้ไปทำอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าลำรางสาธารณะนี่จริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยมีสิทธิ์เท่าไหร่ที่จะไปเอากระชังเราไปวางอะไรประมาณนี้นะ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าดูภาพรวมนะฮะแต่ว่าถ้าส่วนตัวก็จะงอนนิดนึงนะว่าตัวเอง ไม่ได้เลี้ยงปลานะแต่ว่าภาพรวมนี่คือต้องใช้น้ำเพื่อการประปาด้วยนะก็ต้องเข้าใจจังหวัดด้วย
อืมคือถ้าเรามองว่าปีนี้สภาพอากาศปีนี้กับปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณท่านผอเนี่ยมองว่ายังไงปีนี้แย่กว่าเดิมหรือว่าปีที่แล้วหนักกว่าเรา
แย่นี่คือ
คือเจอแล้งหนักฝนน้อยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ฝนน้อยหรือแรง กว่า แรงกว่าครับเพราะว่า คือที่ผมเรียนเป็นครึ่งแรกคือลักษณะของปรากฏการณ์เอลนีโญปีนี้ทางนักวิทยาศาสตร์ก็จะเรียกว่าซูเปอร์เอลนีโญ
ค่ะ
ก็จะแรงกว่าปี 40 เองนะฮะ 40 นี่ก็ถือว่าแรงก็คืออุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ยก็จะสูงกว่าปกติประมาณ 2.5 องศาเซลเซียสนะครับปีนี้ก็ประมาณนั้นแล้วก็แต่ยาวกว่าหลายเดือนกว่ามันก็เลยส่งความแห้งแล้งมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ต่อเนื่องมาเกือบ2ปีนะฮะเพราะงั้น
อืม อืม
ลักษณะของการสะสมพลังงานในพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยพอเช้ามาก็ร้อนแล้ว
ใช
นะอะไรประมาณนี้คือกลางคืนจะเย็นสักหน่อยนึงมันเช้าใหม่อีกแล้วยังไม่ทันเย็นเลย
่
ครับ
มันพอเย็นเช้ามาอุณหภูมิยัง31องศาอยู่เลย พอแล้วก็ไม่มีเมฆมากรองเลยอยู่ๆมาปั๊บก็ขึ้นถึงได้ขึ้น40เกือบทุกวันอะไรประมาณนี้นะฮะ
อา
แล้วพอฝนน้อยปั๊บแดดแรงผสมผสานกันต่อเนื่องอย่างนี้มันก็เลยเหมือน องค์ประกอบครบอะนะฮะก็เลยรู้สึกว่าร้อนประกอบกับการรับข้อมูลข่าวสารของพวกเราซึ่งรับอะไรเนี่ยเหมือนถูกกระตุ้นว่าแรงจังแรงจังแรงจังเราเนี่ยเราแรงจังเลย
แล้ง <chuckles>
เชื่อไปด้วยนะฮะแต่ว่า
เอ๊ะอากาศแปรปรวนอย่างนี้มันเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนหรือเปล่าครับท่าน
มีส่วนแต่ว่าจริงๆหลักแล้วก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งการเคลื่อนย้าย
ผอ
ลักษณะของมหาสมุทรนะฮะก็จะมีผลทำให้กลุ่มเมฆเคลื่อนไปอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะฮะเหมือนอุณหภูมิน้ำทะเลสูงในแปซิฟิกเนี่ยมันก็จะดึงเมฆไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าอากาศร้อนเนี่ย มันจะทำให้เมฆเกินการก่อตัวของเมฆได้นะครับแล้วก็พอมันร้อนอยู่ทางแปซิฟิกปั๊บเห็นไหมปีที่แล้วพายุเกิดปั๊บก็จะเหวี่ยงขึ้นกลับไปทางญี่ปุ่นไปทางมหาสมุทรแปซิฟิกไม่เข้ามาเราเลยแต่ปีนี้สภาพตรงนั้นจะเย็นลง
ครับ
เพราะงั้นมันจะกลับมาใหม่
อืม
กลับมาใหม่ในที่เรา
ค่ะค่ะ
ครับผม
ได้ฟังอย่างละเอียดแล้วเนี่ยนะคะก็พอเข้าใจแล้วล่ะว่าเราต้องเจอต่อไปแน่ในเรื่องของภาวะ
ครับ
ใช่
อากาศร้อนนะคะ
หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง
เอ๊ะอีกหนึ่ง คือเคยได้ยินข่าวว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย อากาศร้อนจะมีโอกาสแตะถึง45องศาเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
ก็มีโอกาสนะเพราะปีนี้มันก็44กว่าแล้วนะฮะ
โอ้ 44เลยเหรอครับ
อันนี้เขาเริ่มวอร์ม อื้อฮือ
44.3 44.5 เราก็เคยมีนะฮะปีนี้ 44.3 แล้วมันยังไม่เต็มที่เลยนะฮะแต่ภาคเหนือนะฮะ
เหรอครับ ครับ
ภาคเหนือ ก็เขา44กันหลายวันแล้วนะฮะของเรา43นี่เราบ่นทั้งภาคเหนือนี่44กว่านะฮะ
โอ้ นะ
เราต้องทำร่างกายเรา
แบบนี้ต้อง
ให้พร้อม
คือ
ทำใจ
ก็จะมีการแนะนำจากทางการแพทย์นะฮะก็แต่ว่าผมอยากให้พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แจ้งเพราะว่าในหน้านี้อย่าง พอไม่มีเมฆเนี่ยเราไม่มีตัวกรองรังสีเลยนะฮะ
อืม
ตกกระทบตัวเราเต็มๆมีร่มก็กางเสียกางร่มได้นะฮะหน้านี้ไม่มีลม
อืม ครับ
คือร่มนี้ไว้กันแดดได้ดีกว่ากันฝนนะ คุณประพินพิษ
อืม
เออ
เนี่ยถ้าเจอฝนนี่ตกนี่อย่าออกไปกลางร่มนะไม่มีประโยชน์มันกันแต่หัวตัวเปียกหมด แต่กันแดดได้ดีมาก
อาใช่ใช่
นะฮะไม่ต้องอายฮะคุณเจริญเหมือนกันไม่ต้องอายนะฮะผู้ชายถือร่มเนี่ยผมว่าไม่ต้องอาย
โอ้ ผมอะเอามาอยู่
แต่ไม่ได้กาง
ในรถ ไม่กล้าที่กางออกมา
ไม่ตอนนี้เราไม่มองเรื่องความเท่แล้วเพราะว่ารังสีมันจะแรงมากนะฮะ
จริงๆโอ้ ถ้าท่านผอไปนี้แล้วมั่นใจในการที่จะกางร่มแล้วนะ
ใช่ๆ
ผมนี่ต้องกางเลยเพราะว่าบุคลิกผมนี่ต้องกางฝนต้องกางร่มเลยแหละ
คือไม่กางเนี่ยเหนียวดำ
ใช่ใช่ใช่แดดแรงมาก
ค่ะวันนี้เราคุยกันได้อย่างเต็มที่
ได้ รับรู้หลายอย่างนะ
ครับ
<laughs> ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านผู้อำนวยการได้ฝากถึงผู้ชมรายการเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนค่ะ
ครับครับก็จะมีเรื่องฝากเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือลักษณะของ เมื่อกี้ที่พิธีกร ที่เกริ่นตรงตอนแรกนะฮะอยากจะเรียนให้ทราบว่า ลักษณะแปรปรวนเนี่ย ของอากาศเนี่ยกับแผ่นดินไหวนี่คนละอันนะฮะทางอุตุนิยมวิทยานี่ก็คือจากพื้นดินขึ้นไปบนอากาศนะฮะเพราะงั้นลักษณะของฝนตกฟ้าร้องเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะฮะ
อืม
ค่ะ
แผ่นดินไหวเป็นเรื่องของธรณีวิทยาก็อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ว่าเผอิญว่ากรมอุตุนิยมวิทยาของไทยเราเนี่ยผนวกกับ2งานนี้รวมกันนะฮะก็เลยอาจจะดูสับสนนิดนึงเวลาพูดเดี๋ยวจะงงนะฮะอากาศก็อากาศนะฮะแผ่นดินก็แผ่นดิน แล้วก็ต้องฝากท่านผู้ชมก็คือว่าอยากให้ท่านผู้ชมดูช่อง NBT KhonKaen เราเนี่ยแหละเพื่อว่าจะได้ตามลักษณะอากาศที่มาจากข้อมูลของนักอุตุนิยมวิทยาโดยตรงนะฮะ จะได้ไม่รู้สึกว่าเกิดความแปรปรวนขึ้นเพราะว่าเราจะแจ้งล่วงหน้าตลอดว่ามันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับที่มีความต่อเนื่องนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็จะพยายามนึกศัพท์ใหม่ๆมาให้ท่านตกใจไม่มีนะเราจะพยายามรายงานให้ปกติถ้าเราตามปกติได้เนี่ยผมว่าแค่เราปรับสภาพความรู้สึกการรับรู้ข่าวสารให้มันเป็นปกติเนี่ยเราก็จะไม่ตระหนกนะฮะไม่ตระหนกแต่ว่าอยากให้ท่านตระหนักว่า ความเปลี่ยนแปลงของอากาศนี่มีผลจริงๆนะฮะแล้วก็ภาวะโลกร้อนเนี่ยก็มีผลการตัดไม้ทำลายป่าการใช้
ค่ะ
ลักษณะของอุปกรณ์บางอย่างการปล่อยควันอะไรนี่มีผลมากนะฮะก็ช่วยกันตามที่ทางหน่วยราชการเขาร้องขอมาก็น่าจะระดับหนึ่งนะได้ระดับหนึ่ง
อืม อ่า
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงครับนอกจากที่ท่านจะได้มาพูดคุยในช่วงสนทนาตอนนี้แล้วท่านยังมีเจ้าหน้าที่ของท่านได้มาบอกทุกเช้าเลย
ถูกต้องค่ะ
<laughs> นะวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับท่านธนาวุฒิปัญจพรรมราบครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสนทนาภาษาอาเซียนกันค่ะ